คือมันมีอะไรมากมายที่เราจะต้องศึกษา
ค่ะ
โดยเฉพาะโทรศัพท์ที่เราถือไว้อยู่เนี่ยคือมันมีอะไรมากมายที่เรายังไม่รู้ แล้วพอมาเรียนรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราจะต้องเรียนรู้อีกมากมาย
เราได้อีกต่อได้อีกไกลมาก
อีกไกลมากครับ
ตัวนี้เราก็อยากส่งเสริมให้ลูกค้าธกสเราอัปเกรดขึ้นมาเป็น smart farmer ครับนะก็มีความรู้ขึ้นเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ ที่ได้อบรมของลูกค้าของธกสสาขาแม่จันนะคะ อยากจะถามว่าแนวคิดยังไงถึงจะแบบว่าอบรมด้านการขายสอนขายของออนไลน์นะคะผู้จัดการ
ก็ตัวนี้เป็นตัวจุดอ่อนของลูกค้าธกสนะครับเพราะว่าลูกค้าของเราจะเน้นการเกษตรขายตรงมากกว่านะครับนะ
เป็นผู้ผลิตนะคะ
เป็นผู้ผลิตขายตรงผ่านตลาดบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เราก็อยากส่งเสริมให้ลูกค้าธกสเราอัปเกรดขึ้นมาเป็น smart farmer ครับนะก็เป็นแนวคิดขายเป็นขายออนไลน์เป็นขายมองตลาดในแนวอื่นบ้างนะครับนะไม่จมปักเหมือนความคิดแบบเดิมๆนะครับก็อยากจะพาลูกค้ามารับรู้สิ่งใหม่ๆนะครับนะอย่างการทำ
ขายเป็น
YouTube อย่างการต่อวิดีโอนะครับ
วันนี้ก็ตัดต่อวิดีโอได้รับตามที่คาดหวังไหมคะ
ครับก็ มีความรู้ขึ้นเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพราะบางคนก็ยังทำไม่เป็นบางครั้ง บางคนนะครับมีสินค้านะครับแต่ไม่รู้จะไปวางขายตรงไหนนะครับนะก็เห็นลูกค้าบางคนก็
ต่อยอด
มีข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างเงี้ยแต่จะเข้าไปขายที่ไอ้ Shopee เคยเข้าไปแล้วแต่ขายไม่ได้นะครับขายยังไงนะฮะนะครับตัวนี้ก็มีประโยชน์มากนะครับที่มาวันนี้ครับ
ขายยังไงอะฮะ โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะช่วยเชียงรายอย่างแท้จริงนะคะ
ครับ
อย่างนี้แบบวันนี้ดีใจมากเพราะว่าเหมือนกับช่วยกันพัฒนามากขึ้น แล้วก็ทำให้เขาฉีกออกจากกฎเกณฑ์เดิมๆนะคะ
ครับใช่
ค่ะ ยินดีมากนะคะ ยังไงติดต่อเรามาได้นะคะ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหานะคะ เราบอกจริงๆนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คุณเอกเป็นกิจการของทำไม้ไผ่นะคะแล้วก็ต่อยอดวันนี้อยากจะถามความรู้สึกว่าวันนี้เรียนแล้วเป็นยังไงมั่งคะ
ครับผม เราก็คิดว่าเราเป็นนะเนาะทุกอย่าง แต่พอมาเรียนรู้การใช้โซเชียลการใช้ระบบ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคือมันมีอะไรมากมายที่เราจะต้องศึกษา
ค่ะ
โดยเฉพาะโทรศัพท์ที่เราถือไว้อยู่เนี่ยคือมันมีอะไรมากมายที่เรายังไม่รู้ แล้วพอมาเรียนรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราจะต้องเรียนรู้อีกมากมาย
เราได้อีกต่อได้อีกไกลมาก
อีกไกลมากครับแล้วก็ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่คนบนดอยเนี่ยที่ยังไม่รู้ เราจะต้องมาศึกษาเพื่อที่จะได้เท่าทันโลกที่จะพัฒนาขึ้นต่อไป
รู้สึกดีใจมาก
ครับ
ที่นี่สอนเป็นไงคะ
ยอมรับว่าเบื้องต้นนะต้องขอบคุณธกสแม่จัน พี่อานะครับคือแกชวนตลอดแต่พอดีเราก็บอกว่าเอ๊ะมันก็แค่นั้น
มันจะอบรมเหมือนทั่วๆไปที่เคยเจอ่
คือตอนแรกคิดอย่างนี้นะ ใช พอมาเรียนรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเคสแรกตอนเช้านะครับในการลงสินค้าต่างๆตรงนี้คือมันเป็นมิติใหม่ ที่เราไม่จำเป็นต้องหา ทำเลติดถนนคือเราสามารถอยู่สวนก็ค้าขายได้ทางออนไลน์คือมันเป็นอะไรที่ สุดยอดครับ
แล้วก็ช่วงบ่ายเรียนเรื่องตัดต่อวิดีโอ
พอช่วงบ่ายนี้หลังการตัดต่อตรงนี้คือจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมก็
ทำอยู่
ได้ทำอยู่แล้วก็ได้ขอความช่วยเหลือจากน้องๆที่เรียนที่รู้แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายพอสมควร แต่พอมาเรียนตรงนี้แล้วคือมันเป็นอะไรที่อยู่ในปลายนิ้วก็มีความรู้สึกว่า
ทำเองได้จ่ายตังค์ไหม
ทำเองได้ไม่ได้จ่ายตังค์
ไม่ต้องจ่ายสักบาทเลย
ครับผมต้องขอบคุณธกสนะครับ <laughs> ที่มีพี่เลี้ยง
ก็อย่างที่บอกว่าโลกอะค่ะมีแค่รู้กับไม่รู้นะคะการเรียนรู้จะทำให้เราต่อยอดได้นะคะ
ครับผม
โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์ของเรานะคะเราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะเราอยากจะพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะคะของจังหวัดเชียงรายให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะสามารถติดต่อกับเรามาได้เลยนะคะยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ